สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องโลโซแมคโครดัมดินครับ วันนี้ก็ ย้ายรถนะครับมา ลอกบึงเก่านะครับ เป็นบึงที่แห้งแล้วนะครับ เจ้าของที่นะครับเขาจ้างมาลอกบึงนะครับ วันนี้ก็เลยจะมาถ่ายนะครับ ให้ดูวิธีการเอา แมคโครนะครับลงจากเทรลเลอร์ หางปลานะครับ ผมก็มือใหม่เหมือนกันนะครับ ขับได้ยังไม่ถึงปี เดี๋ยวถูกผิดยังไงก็เดี๋ยวมาดูกันครับผมวิธีลง อันดับแรกขึ้นไปก่อน รถมา มีรถผ่านมานะครับเดี๋ยวต้อง เอาไฟออกก่อน เพราะไฟมันตันเขา โอเค เราขึ้นไปบนแมคโครก่อนนะครับ พี่น้อง ย้ำนะครับมือใหม่นะครับ ขับได้ยังไม่ถึงปีนะครับ ถูกผิดยังไงก็ ดูนะครับแล้วแต่ วิธีการ แต่ละท่านนะครับ การเอาแมคโครลงนะครับ เดี๋ยวผมกลับกล้องก่อน ฝั่งนี้น่าจะชัดอยู่ โอเคนะครับ ไม่มีโรเบตนะครับ ไม่มีโรเบตไม่มีบันไดขึ้นลงก็เลยใช้ เป็นหางปลานะครับ หางปลาสิบล้อนะครับพี่น้อง เร่งเครื่องพอประมาณนะครับเร่งประมาณ เลขสี่นะครับถ้าเร่ง เร่งเครื่องหนักกว่านี้มันจะเร็วนะครับมันจะกระชากนะครับเวลาเราเอาลงเราต้อง เบาๆประมาณเลขสามเลขสี่พอนะครับพี่น้อง ครับ อันดับแรกก็เอา มือนะครับค้ำก่อนเลย แล้วก็เดินออกไปนะครับไม่ต้องค้ำลงหมดนะครับไม่ต้องให้ถึงพื้นนะครับอ่ะ เดินออกไปเลยนะครับ มาเลย เดินมาเกือบจะสุดแล้วก็ ค้ำนะครับ ค้ำ ลงเพื่อให้รถมันเดินหน้าไปนะครับ แล้วก็เปิด เปิดหน้าต่างดู ช่วงล้อนะครับ ว่ามันถึงไหนนะครับ ให้ ล้อนำมันใกล้จะสุดแพนะครับ แล้วก็ เอามือยกมือขึ้นนะครับ เราก็ยกมือแมคโครขึ้นนะครับ ให้ ให้ตูดมัน ลงนะครับให้ให้หน้ามัน เชิดขึ้นนะครับ ถ้าเป็นเทรลเลอร์หางปลาก็จะประมาณนี้นะครับถ้าเป็นสิบล้อ หน้ามันก็จะเชิดขึ้น อันนี้มาคนเดียวนะครับไม่มีคนขับให้ ไม่มีคนขับ หางปลาให้นะครับก็ใช้วิธีนี้นะครับพี่น้อง ก็จะลงนิ่มๆนะครับพี่น้อง แล้วก็ยก แล้วก็เดินเดินไปเลยนะครับพี่น้อง เดินหน้าไปเลย เดินหน้าลงไปเลยนะครับ แล้วก็กะระยะว่า ตัวล้อนำมันจะถึงตัวบันไดหางปลานะครับ เราค่อยหมุนไป มีรถมานะครับพี่น้อง ต้องเร่งมือหน่อยนะครับ เราหมุนไปเลยนะครับพี่น้อง ไปเลย หมุนกลับขึ้นไปเพื่อที่จะ พยุงเอา เทรลเลอร์ของเรา ออกจาก track นะครับออกจากล้อแมคโครนะครับ แล้วก็ค้ำตรงนี้เลยนะครับ ค้ำตรงนี้เลย ค้ำตรงนี้ขึ้นเลยนะครับแล้วก็ดันไปนะครับ ไม่ยากนะครับพี่น้องง่ายๆนะครับผม ก็ลงเลยนะครับ เดี๋ยวไปเอาไฟออกให้เขาก่อนนะครับพี่น้อง เราก็เก็บเทรลเลอร์แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมา เอาแมคโครเข้าไปนะครับ ไม่ยากนะครับพี่น้องนี่ง่ายนิดเดียวนะครับแต่แรกๆอาจจะมีตกใจนะครับเพราะว่า มันสูงนะครับมันไม่ใช่ตัวสองร้อยนะครับ ตัวหนึ่งสามห้าเนี่ยแท็กมันจะ แคบกว่านะครับสองร้อย มันก็จะทำให้เวลาลงเนี่ยมันดูแบบ สูงกว่านะครับ ถ้าสองร้อยนี่แท็กมันจะยาวนะครับ แท็กมันยาวมันจะได้เปรียบนะครับ สวนปาล์มนะครับเข้าไปข้างในนะครับสวนปาล์มตัวนี้สวนปาล์มยังไม่ค่อยโตนะครับใบมันยังเปื่อยอยู่ ค่อยๆเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเราไปเก็บเทรลเลอร์นะครับ โอเคนะครับ จอดแมคโครไว้ก่อนนะครับพี่น้อง จะไปเก็บเทรลเลอร์ก่อน ครับก็เรียบร้อยนะครับพี่น้อง สำหรับวิธีการเอาเทรลเลอร์ลงนะครับ โอเคครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ